สวัสดีครับ ผม Willy Mirage ครับ วันนี้เรามาพบกับรถสุดซิ่ง SUBARU WRX ครับ กับชุด ALPINE HiRes ครับ คันนี้ครับ ได้ทำการติดตั้งเป็นชุดลำโพงของ alpine รุ่น เอส สอง เอส หกสิบห้า ซี ครับลำโพงแยกชิ้น HiRes อย่างดีคู่หน้าครับ ลำโพงตัวนี้ครับ สามารถตอบสนองความถี่ได้สูงถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เลยครับ เสียงกลางหน้ากรวยครับ เป็น glass fiber อย่างดีครับ และคู่หลังครับลำโพง alpine ในรุ่น เอส สอง เอส หกสิบห้า ครับเป็นลำโพงสองทางติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ มีสัญลักษณ์ HiRes ขึ้นที่กล่องเลยครับ มาพร้อมกับแฟม ดี เอส พี ของ alpine รุ่นใหม่ล่าสุดครับ PXE เอ็ม หกศูนย์ สี่ ครับแฟมที่มีกำลังขับสูงถึง ห้าสิบ วัตต์ต่อ channel ครับ และหน้าจอ alpine รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ไอ แอล เอ็กซ์ ดับเบิลยู หกหกศูนย์ อี ครับ หน้าจอแก้วใสสองชั้นครับ รองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto ครับ มาพร้อมกับซับซ่อนในหลุมยางอะไหล่ JBL ครับ ซับใหญ่ขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับ ซับเทพลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมมันเลยครับ สักครู่เดียว ครับเสร็จแล้วครับชุด ALPINE HiRes ในรถ SUBARU WRX คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ คันนี้มาพร้อมหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วของ alpine ครับรุ่น เอ็ม หกหกศูนย์ ครับ รองรับการเล่น Apple CarPlay และ Android Auto ครับ โอ้โห มิติเสียงสุดยอดครับ คมชัดทุกมิติครับ พลังเบสลึกลอยครับ โอ้โห สุดยอดพลังเสียงครับ โอ้โห รถก็สวยเพลงก็เพราะครับ กับชุด ALPINE HiRes ในรถสุดซิ่งคันนี้ครับ ท่านที่สนใจการตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ